แค่เธอมองมาก็จะผมช่วยจับไว้ทีได้ไหม Cause I like boys like you.
Yourself right in the eye, and you said, oh, that's the music's got me nothing that can stop our move. Let's get our backs and live just like we want. Rolling like a dancing fool. We don't need to worry, 'cause where we're going, no one left. No need to talk the talk, just walk the walk tonight. 'Cause we don't need permission to dance. Da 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 da. There's no stopping this thing in the way that if you don't let it face, yeah, you know just how we play, just keep the right way, yeah, 'cause there's no looking back, there ain't no one to prove. We
ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับพีพีและบิวกิ้น ขอเชิญนะครับพีพีและบิวกิ้นนะครับ
Cover ของทางมินนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่โหวตให้เราสองคนนะครับผมได้ best cover ของทางมินนะครับเดี๋ยวพีพีพูดต่อสักนิดนึงครับ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับรางวัลมินนะครับผมก็ขอบคุณ MINT Magazine นะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ให้การ support เราสองคนอย่างดีมาตลอดนะครับ
และขอแสดงความยินดีด้วย สวัสดีครับ ผมแบมแบมนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะขอบคุณทาง Mint Magazine Thailand นะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยได้เป็นส่วนร่วมของ Mint Awards ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบนี้เลยนะครับผมและยังมอบรางวัล Inspiration Award ให้ผมด้วยนะครับผมซึ่งผมรู้สึกดีมากเลยครับอยากขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่คอยให้กำลังใจผมแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ให้โอกาสผมเนี่ยได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะครับผมและเช่นเดียวกันครับยังไงทุกๆคนเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมเหมือนกันนะครับผมยังไงในอนาคตนี้ก็ผมจะพยายามจะเป็น artist ที่ดี เป็นคนที่ดีและจะนำผลงานดีๆมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูได้รับฟังกันแน่นอนนะครับผม และอยากให้ Mint Magazine Thailand เนี่ยในอนาคตนะครับผมอยากให้เป็น magazine ที่ดีแบบนี้ไปตลอดอีกนานๆเลยนะครับผมและขอบคุณสำหรับรางวัลสำหรับ award ในปีนี้มากๆเลยนะครับผมเกิดปีหน้าจัดขึ้นอีกถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมไปร่วมด้วยนะครับผมและขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีครับกับน้องนุนิวด้วยครับปรบมือได้นุนิวเลย
อยากจะทำตัวกันไปในโลกใบนี้ อยากจะเป็น
เมื่อสักครู่นี้น้องนุนิวก็ได้โชว์ร้องเพลงนะครับตอนแฟชั่นโชว์ด้วยเหมาะสมจริงครับ ยินดีด้วยนะครับ
โลกใบนี้ก็พร้อมจะยิ้มไปกับเธอ
ก็ สวัสดีครับ ผมนุนิวนะครับ ก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางมิ้นท์มากๆเลยนะครับ ที่จัดงานที่สนุกแบบนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็มอบรางวัลนี้ให้กับผมด้วยครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ออฟเฮียพี่ๆน้องๆในดูมันดินะครับ แล้วก็ซีรีส์นิ่งเฮียที่คอยผลักดันผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยครับ ทั้งนานานุซนซนแล้วก็หมามีซันชัยทุกคนด้วยครับ ที่ช่วยกันโหวตให้ผมครับ คงจะเหนื่อยกันมากเลยใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ แล้วก็
ดังจริงๆครับ KinnPorsche The Series ครับ แม่แล้ววันนี้ครับขอเชิญตัวแทนนะจาก KinnPorsche The Series ด้วยครับน้องไบเบิลและน้องต้าครับขึ้นรับรางวัลบนเวทีครับ เอ้าส่งเสียงดังเลยไบเบิลต้าเลยแล้ว
ว้าว ก่อนอื่นสวัสดีครับผมชื่อไบเบิลครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อต้าครับ
บอกว่ายกนี้เป็นของตระกูลรองนะครับผม ครับผมก็ในเรื่องของเรานะอาจจะมีตระกูลหลักตระกูลรองแต่ว่าในค่ายของเราเนี่ยทุกคนเป็น ครอบครัวเดียวกัน
โอเค ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ในวันนี้ พวกเราก็จะมาเป็นตัวแทนของ Be On Cloud นะครับ มารับรางวัลนี้ ขอขอบคุณทางมิ้นท์
ขอแสดงความยินดีครับกับ F4 Thailand หัวใจรัก 4 ดวงดาวครับ Boys Over Flowers นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับขอตัวแทนครับจาก F4 Thailand ครับขึ้นรับรางวัลครับ ขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ สวัสดีนะครับ
ไอ้ลินไบร์ทวินหมาบอกว่าวันนี้
มา
ทั้งคู่เลยเหรอ
จ้ามาทั้งคู่เลยค่ะ
ก็ขอขอบคุณทาง MINT Award นะครับ ขอบคุณ GMMTV นะครับ ที่ไว้ใจพวกเรา แล้วก็ คาบีทวีสุขนะฮะ ก็ผมในฐานะที่เป็น director นะครับ แล้วก็ co-director ก็อยากจะขอบคุณ ทีมงานนักแสดงแล้วก็คนดูทุกคนจริงๆครับ เราตั้งเป้าไว้ ตั้งแต่แรกแล้วครับว่า เราอยากเห็นว่า ประเทศเล็กๆอย่างเรา จะพาฮานะโยริดังโงะ ไปได้ไกลแค่ไหน แล้วก็ผลตอบรับก็ อบอุ่นมากๆจริงๆฮะจากคนทั้งโลกเลย ก็ขอขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอให้ รางวัลนี้เป็นเหมือนคำขอบคุณแล้วก็กำลังใจแล้วกันครับ กับคนทำงานที่ตั้งใจที่จะทำงาน
<laughs> ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนไหว ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ
แค่เธอมองมาก็จะผมช่วยใจ ไว้ทีได้ไหม แค่เธอ